พระสังฆาธิการทุกระดับในเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดชัยนาทร่วมประชุมตามมติมหาเถรสมาคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วัดพระธรรมกายร่วมคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลกร่วมแจกทานมหากุศลตามพระดำริสมเด็จพระสังฆราชสู้ภัยโควิด สิบเก้า ณ วัดโบสถ์จังหวัดปทุมธานี วัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกาจัดงานบุญวันอาทิตย์ผ่านระบบการถ่ายทอดสดทางออนไลน์ติดตามรายละเอียดได้ในข่าวบุญนิวส์ สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ Boonnews ประจำวันเสาร์ที่ หนึ่ง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามรับชม Boonnews ทางช่อง จี บี เอ็น รายการธรรมะจากประเทศสหรัฐอเมริกา หรือติดตามได้ทาง Facebook Boonnews ที วี นะคะ วันนี้เราก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวในองค์กร ข่าวในแวดวงพระพุทธศาสนามาให้คุณผู้ชมได้รับชม แล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกันไปทั่วโลกเช่นเคยค่ะ มาเริ่มกันนะคะที่ข่าวแรก พระสังฆาธิการทุกระดับนะคะในเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดชัยนาทร่วมประชุมตามมติมหาเถรสมาคมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ วัดทรงเสวย อำเภอวัดสิงห์ จังหวัดชัยนาท คณะสงฆ์จังหวัดชัยนาท โดยการนำของพระเดชพระคุณ พระสุธีวราภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดชัยนาท ได้จัดให้มีการประชุมพระสังฆาธิการ ตามมติมหาเถรสมาคม ในเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดชัยนาท ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีเจ้าคณะจังหวัด รองเจ้าคณะจังหวัด เจ้าคณะอำเภอ รองเจ้าคณะอำเภอ เจ้าคณะตำบล รองเจ้าคณะตำบล เจ้าอาวาส รองเจ้าอาวาส ผู้ช่วยเจ้าอาวาส และพระเลขานุการทุกตำแหน่งกว่า สามร้อย รูปเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ และในโอกาสนี้พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดเขียนเขต พระอารามหลวง ประธานอนุกรรมการ โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ส่วนกลาง ฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคม เมตตาเป็นประธานเปิดการประชุมและให้โอวาท พร้อมทั้งเป็นองค์วิทยากรบรรยายถวายความรู้ในหัวข้อ การดำเนินงานโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ประกอบด้วยการนำเสนอองค์ความรู้ประกอบสื่อ กรณีตัวอย่าง สามพันธกิจ ห้าสอเครื่องมือ เจ็ดขั้นตอนการดำเนินงาน เก้าแนวปฏิบัติพัฒนาพื้นที่และ หนึ่งฐานชีวิตใหม่ ซึ่งเป็นแนวทางการสร้างสัปปายะสู่วัด ด้วยหลักพุทธธรรมและวิถีห้าสอบนฐานชีวิตใหม่ New Normal ให้วัดสวยด้วยความสุข โดยพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์กล่าวตอนหนึ่งว่า โครงการวัดประชารัฐสร้างสุข มีวัตถุประสงค์เพื่อการพัฒนาพื้นที่ทางกายภาพของวัด และชุมชนให้สะอาด ร่มรื่น สวยงาม เป็นสถานที่สัปปายะ ต่อยอดสู่การพัฒนาพื้นที่ทางสังคม และการเรียนรู้ของวัด และชุมชนด้วยวิถีวัฒนธรรมเชิงพุทธ ยกระดับสู่การพัฒนาพื้นที่จิตใจ และชุมชน ตามแนวทางพระพุทธศาสนา ภายใต้รูปแบบบูรณาการ การดำเนินงานของภาคีเครือข่าย ให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วม ภายใต้แนวคิดวิถีชีวิตดั้งเดิมของคนไทย มีวัดเป็นศูนย์กลางของชุมชน เป็นเสาหลักในการพัฒนาคน ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต วัดจึงถือเป็นสถานที่สำคัญต่อวิถีชีวิตคนไทย เพื่อสร้างสังคมสันติสุข และด้านจิตใจของคนในสังคมให้เจริญก้าวหน้าไปพร้อมกัน อันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ พุทธศาสตร์มั่นคง ดำรงศีลธรรม นำสังคมสันติสุขอย่างยั่งยืน ตามวิสัยทัศน์ของแผนยุทธศาสตร์การปฏิรูปกิจการพระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ
ต้องขอ ชมเชยโครงการนี้เป็นอย่างมาก เพราะว่า ก็เป็นการชี้วัดเราจะเห็นได้ความแตกต่างระหว่าง วัด นะที่เข้าโครงการและไม่ได้เข้าโครงการนั้นนะแตกต่างกันมากมาย ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตัวชี้วัดง่ายๆ อย่างว่าถ้าวัดที่มี เข้าโครงการนั้น หนึ่งสะอาดเข้าไปในวัดแล้วเราจะเห็นว่าสะอาดร่มรื่นแล้วก็ ความเป็นระเบียบ ไม่ว่าจะเป็นไม่ห้องน้ำไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ไม้สอยแล้วก็ชุมชน ความสามัคคีของชุมชน เพราะว่าโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนั้น เป็นการดึงเอาชุมชน เข้ามาให้มีส่วนร่วม ในการพัฒนาเอ่อเป็นการสร้างความสามัคคีปองดองสมานฉันท์ตามหลัก ของเอ่อโครงการหมู่บ้านศีลห้านะแล้วก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระธรรมรัตนภรณ์ ซึ่งได้มาถวายความรู้ได้ชัดแจ้ง นะชัดแจ้งชัดเจนนะโครงการหมู่บ้านศีลห้าและโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนั้น เป็นโครงการที่ดีนะเป็นโครงการที่ดีแล้วก็ ควรที่ทุกวัด ที่จะต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจช่วยกันนะ เพื่อ การพัฒนาที่ยั่งยืน นะเป็นการที่ยั่งยืนของ ชุมชนสังคมแล้วก็ ของวัดวาอารามของพระพุทธศาสนาสืบต่อไป
ประธานและคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการของในจังหวัดชัยนาทก็ดำเนินการนะมีการประชุมแล้วก็วางแนวนโยบายวางแผนต่างๆและได้คัดเลือกวัด เดิมเนี่ย ใช้ในรูปแบบของชื่อโครงการว่าวัดห้าสอนะได้คัดเลือกวัดห้าสอขึ้นมาเป็นโมเดลขึ้นมาเป็นต้นแบบของแต่ละอำเภอก่อนแล้วก็จะมีคณะกรรมการของฝ่ายสาธารณูปการเนี่ยไปตรวจเยี่ยมในแต่ละอำเภอที่ที่คัดมาเบื้องต้นเนี่ยคัดมาอำเภอละสองวัดก่อนแล้วก็ไปตรวจไปเยี่ยมกันครบทุกแปดอำเภอนะแล้วก็ได้วัดต้นแบบของจังหวัดขึ้นมาแล้วก็วัดต้นแบบของแต่ละอำเภอขึ้นมาซึ่งก็เป็นวัดที่มีการจัดการทางห้าสอได้ดีเรียกว่าเป็นแบบเป็นอย่างได้ทีนี้เมื่อมีการร่วมโครงการกับทางราชการก็ปรับชื่อเข้ามาเป็นวัดประชารัฐสร้างสุขโดยใช้หลักการห้าสอซึ่งก็จะทำให้วัด ในในจังหวัดชัยนาทของเราเองเนี่ยในทุกๆวัดเนี่ยก็จะทำได้สอดคล้องกับหลักปฏิรูปประเทศนะครับจะได้เป็นปฏิรูปประเทศสี่อาวาสเป็นที่สบายอาหารเป็นที่สบายบุคคลเป็นที่สบายแล้วก็ธรรมะเป็นที่สบายทำให้ส่งเสริมการปฏิบัติธรรมส่งเสริมกิจกรรมต่างๆของชาวพุทธได้นะและทำให้พุทธศาสนาก็มั่นคงแข็งแรงขึ้นไปนะซึ่งก็วันนี้ได้รับการความรู้หลายๆอย่างนะทั้งหลักตามหลักทั้งสัปปายะเจ็ดแล้วก็เรื่องของ หลักห้าสอที่ชัดเจนนะหลายๆอย่างตรงนี้ซึ่งคณะสงฆ์จังหวัดชัยนาทก็จะรับไป ดำเนินการและพัฒนาโครงการให้บรรลุเป้าหมาย
อาตมาภาพได้ดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขนะคุณโยมนะ ก็ร่วมกับชุมชนชาวบ้านวัดทรงเสวย ก็ได้จัดทำตามกิจกรรมตามโครงการที่ได้กำหนดขึ้นมา สอดคล้องกับกิจกรรมหมู่บ้านรักษาศีลห้านะคุณโยมนะ ก็ คล้ายๆกันคล้ายคลึงกันก็อาตมาภาพก็ได้นำมาเข้ากันนะ ก็คือให้คนให้ชาวบ้านนั้นได้มีเขาเรียกว่ามีทั้งศีลห้ามีทั้งกิจกรรมนะให้เขาเรียกว่าเสริมสร้างความสุขให้กับชุมชน วันนี้ก็ได้ไกด์ไลน์หลายๆอย่างคุณโยมในการจัดผังวัดในการเขาเรียกว่าในการปรับปรุงวัดให้เป็นวัดที่มีคนเข้าวัดได้เยอะขึ้น ก็มีการให้ไกด์ไลน์ที่เป็นประโยชน์นะคุณโยม แล้วก็ให้ข้อคิดที่ดี ให้ข้อจำกัดในการว่าวัดประชารัฐ ควรทำอย่างไร คำว่าประชารัฐนั้นควร จะต้องทำอะไรบ้างนะคุณโยมนะ ก็ถือว่าเป็น ประโยชน์แก่พระสังฆาธิการในจังหวัดชัยนาทมาก
มาต่อกันนะคะที่ข่าวจากวัดพระธรรมกายค่ะ ซึ่งได้ร่วมกับคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก ร่วมแจกทานมหากุศลตามพระดำริสมเด็จพระสังฆราช สู้ภัยโควิด สิบเก้า ณ วัดโบสถ์จังหวัดปทุมธานีค่ะ ณ โรงทานวัดโบสถ์ ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี พระเดชพระคุณ พระราชมหาเจติยาภิบาล รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดโบสถ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวราราม เมตตาเป็นประธานในพิธีมอบข้าวสารอาหารแห้ง และอาหารปรุงสุกใหม่ โดยพระดำริสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ด้วยความห่วงใย ส่งแรงใจ ช่วยเหลือผู้ประสบความยากลำบาก ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า อีกทั้งยังเป็นการรวมใจสร้างมหากุศล เพื่อทำบุญอุทิศถวายแด่ พระครูบวรธรรมกิจ หลวงปู่เทียน พระเถราจารย์ชาวรามันที่มีชื่อเสียง และเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย อดีตเจ้าอาวาสวัดโบสถ์ ในโอกาสวันบูรพาจารย์ น้อมรำลึกแห่งมรณาการครบรอบ ห้าสิบสี่ ปี โดยมีคณะสงฆ์ภาคีเครือข่ายภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และผู้มีจิตอันเป็นกุศล ร่วมสมทบการแจกทานมหากุศลเป็นสมานฉันท์ ในโอกาสนี้พระมหานพพร ปุญญชโย ปริญญาธรรม เก้า ประโยค รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยนายองค์อาจธรรมนิธา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย กรรมการเลขานุการชมรม รักบวร รักศีลห้าปทุมธานี ในอุปถัมภ์พระธรรมรัตนาภรณ์ และนายธีรพัฒน์เรืองโรจน์ ผู้แทนวัดพระธรรมกาย มูลนิธิธรรมกาย และเครือข่ายคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายทั่วโลก ได้ร่วมมอบชุดนมกล่อง พร้อมด้วยขนมคุกกี้ และสเปรย์แอลกอฮอล์สำหรับล้างมือจำนวน สองร้อย ชุด สมทบในการจัดตั้งโรงทานตามพระดำริวัดโบสถ์ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
วันนี้เป็นวันแห่งปิติสุขที่พวกเราชาววัดโบสถ์หลวงปู่เทียนได้ทำการแจกทานตามโครงการของสมเด็จพระสังฆราชหรือเป็นโครงการที่เป็นน้ำพระทัยของเจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช นะซึ่งวันนี้เราได้นะร่วมแรงร่วมใจกันได้นะระดมญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายนะใช่เฉพาะญาติโยมนะในเขตวัดโบสถ์แต่เป็นญาติโยมต่างถิ่นในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาวัดโบสถ์เองก็ได้ตั้งโรงทานเป็นโรงทานข้าวโรงทานก๋วยเตี๋ยวโรงทานนะเช้าอิ่มมื้อเย็นนะซึ่งเป็นโรงทานที่พวกเราได้นะทำมาโดยตลอดมาวันนี้ถึงแม้ว่าโรคโควิดจะทุเลาหรือว่าเริ่มเจือนจางหายไปจากประเทศไทย แต่ก็ด้วยน้ำใจของประชาชนทุกคนก็ยังอยากจะดูแลผู้ที่ได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราได้ถือเอาศพพระนิมิตวันนี้นะซึ่งเป็นวันดีในการแจกทานการแจกทานของวัดโบสถ์เราได้นำทานาธิบดีผู้ใจบุญนะได้รวบรวมข้าวสารอาหารแห้งมาถวายเป็นมหาสังฆทานก่อน เพื่อให้ผู้ที่เป็นทานาธิบดีได้มีปิติสุขในคำรบแรกก็คือในการได้มาถวายพระสงฆ์ เมื่อพระสงฆ์ได้รับแล้วพระสงฆ์ก็ส่งต่อให้กับประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิดก็เป็นบุญที่สอง บุญในวันนี้ถือว่าเป็นบุญมาก หลายคนที่มาก็มีความสุข สุขใช่เฉพาะผู้ที่รับแม้กระทั่งผู้ที่ให้ก็มีความสุข
ก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะกับทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมกันนะคะเป็นกำลังใจให้สู้ภัยโควิด สิบเก้า ไปด้วยกันค่ะมาต่อกันนะคะที่ข่าวจากศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าค่ะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าโดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์สมพงษ์ปริสุทธโธนำพระภิกษุและสาธุชนสวดมนต์ทำวัดเย็นสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรและสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรพระผู้ปราบมาร จากนั้นพระอาจารย์อัธชัยวัฒธรรมโมได้เมตตานำนั่งสมาธิตามเสียงของหลวงพ่อครึ่งชั่วโมงและยังได้เมตตาแสดงธรรมโดยได้ให้หลักในการดำเนินชีวิตว่าการที่ชีวิตคนเราจะเจริญก้าวหน้าก็เพราะบุญให้หมั่นทำทานรักษาศีลและปฏิบัติธรรมเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอโดยเฉพาะผู้สูงวัยควรยึดถือแบบอย่างชาวพุทธในโบราณกาลเมื่อแก่แล้วก็เข้าวัดทำบุญกุศลประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อหาที่พึ่งทางใจสั่งสมบุญอยู่เป็นนิจคนแก่ที่เข้าวัดลูกหลานก็อยากเข้าใกล้เพราะเข้าใกล้แล้วเย็นกายเย็นใจเข้าใกล้แล้วมีแต่ความสุข สำหรับโครงการปฏิบัติธรรมหมู่บ้านรักษาศีลห้าจัดขึ้นเพื่อให้คณะศรัทธาสาธุชนได้ร่วมกันทำความดีสร้างบุญร่วมกันเป็นหมู่คณะได้แลกเปลี่ยนความคิดในการทำความดีซึ่งจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะ บุญจากการนั่งสมาธิเจริญภาวนานะคะก็ถือว่าเป็นบุญที่เข้าใกล้หนทางมรรคผลนิพพานมากที่สุดค่ะก็ต้องขออนุโมทนาด้วยนะคะมาต่อกันนะคะที่ข่าวจากธุดงคสถานนครธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะพระอาจารย์ก็ได้สอนวิชาพระพุทธศาสนาแก่นักเรียนโรงเรียนเฉลิมราชประชาอุทิศจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ได้จัดขึ้นณโรงเรียนเฉลิมราชประชาอุทิศจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งเข้าร่วมกิจกรรมและได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์จากธุดงคสถานนครธรรมมาสอนวิชาพระพุทธศาสนา พร้อมทั้งนำนักเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรและปฏิบัติธรรม นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมตอบปัญหาธรรมะที่ได้จากการเรียนในครั้งนี้ด้วย ซึ่งจากการจัดสวดมนต์และสอนวิชาพระพุทธศาสนาในครั้งนี้ นับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ เป็นหนึ่งในกิจกรรมโครงการโรงเรียนรักษาศีลห้า อีกทั้งยังเป็นการปลูกฝังวัฒนธรรมขั้นพื้นฐานของชาวพุทธแก่นักเรียน ซึ่งเยาวชนเหล่านี้จะเติบโตเป็นอนาคตของชาติ และเป็นผู้สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ กับกิจกรรมดีๆที่ปลูกฝังให้นักเรียนนะคะ เยาวชนไทยได้มีส่วนในการรักในพระพุทธศาสนาด้วยค่ะ มาต่อกันนะคะ ที่ข่าวจากพระอาจารย์จากศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชรในอุปถัมภ์พระมหาโพธิวงศาจารย์ ก็ได้นำนักเรียนโรงเรียนบ้านโนนใหญ่สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรรวม แปดสิบ จบค่ะ พระอาจารย์รังสรรค์ติกขปัญโย จากศูนย์ปฏิบัติธรรมกำแพงเพชรในอุปถัมภ์พระมหาโพธิวงศาจารย์ ได้ลงทำหน้าที่ครูพระสอนศีลธรรมประจำโรงเรียนบ้านโนนใหญ่ อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งได้นำนักเรียนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจำนวน แปดสิบ จบ พร้อมทั้งนำปฏิบัติธรรม และบรรยายธรรมในหัวข้อ ศีลสร้างสุขตามโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าในการนี้ยังได้มอบหนังสือธรรมศึกษาชั้นตรี ชั้นโท และชั้นเอก ให้กับสถานศึกษาได้ใช้ประโยชน์ รวมถึงได้มอบขนมเป็นรางวัลแก่นักเรียนที่ตั้งใจสวดมนต์ และนักเรียนที่ตอบคำถามช่วงท้ายได้ถูกต้อง ซึ่งถือเป็นการสร้างบรรยากาศที่ดี สดชื่นแจ่มใส ในการเรียนการสอนค่ะ เห็นแบบนี้แล้วก็ปลื้มปิติใจนะคะ ที่เยาวชนนะคะ ตัวน้อยๆของเราเนี่ยได้มาร่วมกันสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ค่ะเราก็มีสถิติ สิบ อันดับนะคะในประเทศ สิบ อันดับในเขตกรุงเทพและก็ปริมณฑลที่ได้ร่วมกันสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรกันมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนว่าที่ไหนจะติดท็อป สิบ กันบ้างไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับ สิบ อันดับในประเทศ อันดับหนึ่ง จังหวัดสระบุรี อันดับสอง จังหวัดอุบลราชธานี อันดับสาม จังหวัดมหาสารคาม อันดับสี่ จังหวัดศรีสะเกษ อันดับห้า จังหวัดปทุมธานี อันดับหก จังหวัดนครพนม อันดับเจ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับแปด จังหวัดนครราชสีมา อันดับเก้า จังหวัดลำพูน และอันดับสิบ จังหวัดสกลนคร ส่วน สิบ อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังนี้ค่ะ อันดับหนึ่ง นครหลวง สิบสาม อันดับสอง นครหลวง สิบ อันดับสาม นครหลวง สิบสี่ อันดับสี่ แก้วภูธร แปด อันดับห้า นครหลวง หนึ่ง อันดับหก นครหลวง แปด อันดับเจ็ด นครหลวง หก อันดับแปด นครหลวง ห้า อันดับเก้า นครหลวง สิบหก และอันดับสิบ นครหลวง เจ็ด ค่ะ สำหรับในช่วงนี้นะคะ เราก็มีข่าวกิจกรรมงานบุญนะคะ ของพี่น้องนักสร้างบารมีในต่างประเทศมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกัน จากคุณปริชาติการเกตใน World News ค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับช่วง World News ในวันนี้อยู่กับดิฉันปริชาติกาลเกตค่ะจะพาคุณผู้ชมไปอนุโมทนาบุญนะคะกับกิจกรรมงานบุญเพื่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในต่างประเทศไปเริ่มกันที่วัดพระธรรมกายมินเนโซตาประเทศสหรัฐอเมริกานะคะได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ผ่านการถ่ายทอดสดทางระบบออนไลน์ค่ะ โดยท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนที่ร่วมพิธีกรรมทางบ้านผ่านระบบออนไลน์สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้าและพิธีถวายพรหมปูพื้นห้องปฏิบัติธรรมโดยมีกัลยาณมิตรนิตยาอัสดรดำรงชัยเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพิธีถวายข้าวสารมีกัลยาณมิตรกู๊ดดาวเฮืองเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพิธีถวายคิลานเภสัชมีกัลยาณมิตรสมภารกัลยาณมิตรนวลชมพูจันทร์เป็นประธานนำกล่าวคำถวายพิธีถวายกองบุญปล่อยสัตว์ปล่อยปลามีกัลยาณมิตรปิยฉัตรฉายรถีกัลยาณมิตรปานิชาธรรมชนะติชัยเป็นประธานนำกล่าวคำถวายและในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้นำอธิษฐานจิตปล่อยสัตว์ปล่อยปลาจากนั้นเป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยกัลยาณมิตรหวานธรรมเป็นประธานนำกล่าวคำถวายพร้อมกันนี้คณะสงฆ์ได้เจริญพระพุทธมนต์ก่อนที่พิธีกรจะได้กล่าวเชิญตัวแทนประธานบุญพิธีทั้งห้าคณะน้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้ให้ข้อคิดในการสร้างบารมี ส่วนในภาคบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยในพรรษาแห่งการเข้าถึงธรรมโดยท่านประธานสงฆ์ได้จุดเทียนใจเป็นปฐมฤกษ์และทางด้านคณะสงฆ์ได้เป็นผู้แทนคณะเจ้าภาพประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยพร้อมทั้งได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมและกล่าวคำอธิษฐานจิตและในการนี้ตัวแทนคณะเจ้าภาพจุดเทียนใจทั้งสิบสองคณะได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติกันทุกคนค่ะ และทางด้านวัดพระธรรมกายบอกโดประเทศฝรั่งเศสนะคะได้จัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์พร้อมทั้งได้รวมใจสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตรค่ะ ภายในงานคณะกัลยาณมิตรทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งได้รวมใจกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตรนอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้กล่าวสัมโมทนียกถาให้ข้อคิดในการสร้างบารมีจากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ซึ่งเป็นภัตตาหารอันประณีตที่ทุกท่านต่างช่วยกันตระเตรียมมาอย่างดีที่สุดเพื่อถวายแด่ทักขิไณยบุคคลอันประเสริฐส่วนในภาคบ่ายได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมก่อนที่จะประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยเพื่อบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวาระเข้าพรรษาเข้าถึงธรรมและรับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างบุญสร้างบารมีค่ะ คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าในช่วงนี้เรายังคงอยู่ในช่วงของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นได้จากพุทธศาสนิกชนในต่างแดนก็คือยังคงรักในการสั่งสมบุญสร้างบารมีค่ะ และถึงแม้ว่าบางศูนย์จะยังไม่ได้เปิดให้พุทธศาสนิกชนไปร่วมกิจกรรมงานบุญได้อย่างปกติ แต่ทุกท่านก็สามารถร่วมรับบุญใหญ่ได้ผ่านระบบออนไลน์ค่ะ ถึงแม้ว่าตัวจะห่างไกลแต่จิตใจไม่เคยห่างบุญ สำหรับวันนี้ World News หมดเวลาแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับทุกภาพกิจกรรมงานบุญที่ส่งมาให้เราได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงนี้นะคะก็ยังอยู่ในช่วงของสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะเราก็ขอเน้นย้ำค่ะให้พระภิกษุสามเณรและสาธุชนทุกท่านนะคะที่มาร่วมกิจกรรมงานบุญในทุกศูนย์ทั้งในและก็ต่างประเทศสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้านะคะในทุกช่วงกิจกรรมและให้ปฏิบัติกันอย่างเคร่งครัดนะคะตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ ช่วงนี้นะคะก็หมดเวลาของบุญนิวส์ลงแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อบุญนิวส์ได้ทางอีเมล ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม ติดตามรายการสดรายการย้อนหลังกันได้นะคะที่ จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม Facebook Boonnewstv และ YouTube Boon News Channel ช่วงนี้นะคะเราก็ขอปิดท้ายกันนะคะที่พุทธสุภาษิตที่ว่ายาทิสังวะปะเตพีชังตาทิสังละพะเตพลังหว่านพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้นค่ะช่วงนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ